ทดสอบโหลดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็ใช้โหลดไปก็ มิเตอร์ไม่ค่อยตรงนะครับ ผมจะใช้ clamp meter วัด ตอนนี้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ 11 แอมป์นะครับ ก็ประมาณสัก 2,700 วัตต์ 2,300 กับ 200 2,500 วัตต์ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยตรงใช้มา 2 ปี ก็หม้อแปลงเทอร์รอยก็จะมีเสียงคางหน่อยนะครับ ก็ส่วนชุดบนก็จะเป็นไฮโวลต์นะครับ ไฮโวลต์ก็จะใช้แอร์อยู่นะครับ ตอนนี้ใช้ไปเพิ่งเปิดแอร์เมื่อกี้นะครับ ก็ run ระบบ สักพักหนึ่งก็ แอร์ inverter ก็จะค่อยๆกินกระแสนะครับ อันนี้มาที่2กิโล2,000 วัตต์ 2 ตัวนะครับ นี่ครับแอร์ ตัวนี้ 9,000 นะครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 12,000 BTU นะครับ ตัว เปิดทำงานแล้วก็จะมีแสงสว่าง ไฟ 18 วัตต์หรือเปล่านะ 8 ดวง อันนั้น 24 วัตต์ดวงกลางนะ ก็จะมีตู้เย็น 2 ตู้นะครับ จะใช้งาน ส่วนข้างนอกก็จะใช้พวกไมโครเวฟหม้อพวกนี้ นะครับ ก็ตอนนี้อันนี้ของไฟหลวงนะครับ เราไม่ได้ดึงไฟหลวงใช้เลย ก็เนี่ย 3.56 วัตต์ก็คือเลี้ยง ไฟที่เลี้ยงตัวนี้อยู่นะครับ ไฟหลวง มาที่ 240 โวลต์ ไฟจากการไฟฟ้านะครับ อันนี้ไฟออกจาก inverter เราออกมาใช้งานนะครับ อันนี้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ ใช้อยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ จะตรง clamp meter วัดเมื่อกี้ก็ 11 แอมป์นะครับ ก็ inverter ไฮโวลต์ก็จะ เนี่ยครับ 2,000 วัตต์ ใช้แผง 340 วัตต์นะครับ ใช้กับ inverter ไฮโวลต์ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวข้างล่างก็ใช้ 340 วัตต์ 6 แผง วัตต์รวมก็ 2,000 อันนี้ ชาร์จลงแบตลิเธียม 48 โวลต์นะครับ 48 โวลต์ 120 แอมป์นะครับระบบ 48 นะครับ ก็ มันแบต 3.2 โวลต์ 16 ก้อนก็ได้โวลต์ที่ 51.2 โวลต์นะครับ ความจุ 120 แอมป์นะครับ เดี๋ยวดูระบบข้างในของหม้อแปลงเทอร์รอยครับ ก็จะมีเสียงคางตามปกติของหม้อแปลงเทอร์รอยนะครับ ก็จะมีเสียงคางของ หม้อแปลงนะครับ ก็แผงก็ตอนนี้ 1.4 กิโลวัตต์ก็ 1,400 วัตต์นะครับชาร์จลงแบต ก็แทบไม่ได้ชาร์จลงแบตนะครับก็จะมา เข้าตรง หา inverter นะครับ ก็ที่เหลือก็จะชาร์จลงแบต แต่ไม่เหลือนะครับ ก็ ตีเป็นแอมป์ก็27-28 แอมป์นะครับ 1,400 วัตต์ อันนี้โวลต์แบตนะครับโวลต์แบต เครื่องทำเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เมื่อกี้ เครื่องทำน้ำอุ่น ขนาด วัตต์อยู่ไหนเนาะ 3,800 วัตต์นะครับแต่ไม่ได้เปิดสุดนะครับเปิดกลางๆเดี๋ยวลองเปิด ขึ้นอีกหน่อยดู เครื่องก็จะมีไอ้หน้าจอนะครับ หน้าจอเครื่อง หน้าจอแสดงเครื่อง อันนี้เปิดเห็นไหมครับแบตยุบเลยครับถ้าเปิดมากขึ้นแบตยุบเลยเพราะว่าชาร์จไม่พอนะครับ ลด ลง ปิดเลยนะครับเห็นไหมครับปิด เครื่องทำน้ำอุ่นจะไม่มีเสียงคางนะครับอันนี้คือเทสระบบให้ดูนะครับว่า ระบบโอเคไหม ก็คือถ้าแบตเยอะแบตจะไม่ยุบนะครับถ้าแบตเยอะอันนี้แบตเราแค่ความจุแค่120แอมป์นะครับ ถ้าแบตสัก300แอมป์เนี่ยแรงดันแบตมันจะ แบตจะไม่ตกนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดแบตเราเยอะแล้วก็แผงชาร์จเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มให้ เหมาะสมกับแบตเรานะครับ ตอนนี้ถือว่า แบต120แอมป์2,000 วัตต์นี่ถือว่ายังเยอะเยอะกว่าแบตนะครับ ถ้าชาร์จต่อเนื่อง2แต่ว่า ถ้าชาร์จก็พอดีนะเพราะว่ามันจะไม่ได้2,040 วัตต์ เป๊ะๆนะครับเพราะว่า โวลต์จริงมันจะได้สักประมาณ 80% นะครับ ก็ประมาณก็จะเหลือสักประมาณ 1,600 วัตต์ เต็มที่ก็ 1,600 วัตต์ ก็ตอนนี้ก็ชาร์จได้อยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับ29 แอมป์ 30 แอมป์ก็ 0.2 C ของแบต 120 แอมป์เราก็ถือว่าชาร์จยัง ใน แบตรองรับได้นะครับแบตรับได้ ก็ส่วนข้างบนนี้นะครับก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นสามารถ backup ให้กับ inverter ไฮโวลต์ได้นะครับนะครับ ก็คือเราสามารถ เอาไฟ AC จากอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงเทอร์รอยเครื่องนี้ มาผสมไฟเข้ากับ บอร์ดผสมไฟนะครับก็คือผสมไฟ AC กับ DC นะครับนี่ครับบอร์ดผสมไฟ เข้าบอร์ดนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นไฟออกมาเลี้ยงบอร์ดไฮโวลต์ inverter นะครับ นี่ครับ ก็คือ inverter จะรับไฟตั้งแต่320ถึง420โวลต์ ข้อเสียของระบบที่ไม่มี boost นะครับไม่มี MPPT boost ก็คือเมื่อ แรงดันของแผงตกนะครับเห็นไหมครับ ที่จริงแผงแรงดันมาที่400โวลต์นะครับเนี่ยครับ ตอนเนี้ย เราใช้ไป 2,600 วัตต์นะครับ เห็นไหมครับแผงผลิตไฟ ได้ไม่พอนะครับเพราะแผงผลิตไฟเต็มที่ก็ 3,400 วัตต์ ไม่ใช่ครับ 80% ก็สักประมาณ เต็มที่ก็ประมาณได้สัก 2,900 2,800 2,900 วัตต์ เราผลิตได้ 2,000 ตอนนี้ใช้ไฟไป 2,600 วัตต์ เห็นไหมครับมันจะดึงไฟจากการไฟฟ้านะครับ อันนี้เอาไฟจากการไฟฟ้าเข้านะครับ สามารถสลับลงมาข้างล่างเอาไฟจากหม้อแปลงเทอร์รอยไปใช้ได้ ครับ ก็เมื่อกี้เปิดโหลดของปั๊มอยู่ก็เลย เปิดโหลดของเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ก็เลยสลับไปไฟหลวงเข้าจ่ายบอร์ดเพื่อเลี้ยง inverter นะครับไม่งั้นมันจะดึงไฟของ หม้อแปลงเทอร์รอยเยอะ เพราะว่าแบตเราน้อยครับเราต้องบริหารใช้ให้ถูกต้องก็คืออันนี้เอาไว้สลับ ไฟเข้า ของ inverter ไฮโวลต์ เราจะสลับก็ต่อเมื่อ inverter ไฮโวลต์เนี่ยมีแรงดันแผงที่สูง360ขึ้นไปนะครับเราจะสามารถสลับ ก็คือปิด ไฟ AC เพราะว่า บอร์ดไฮโวลต์เนี่ยเขาจะรับไฟจาก ไฟอันไหนโวลต์สูงกว่าเขาจะดึงไฟอันนั้นไปใช้ก่อนนะครับพอไฟ สมมติไฟ DC ตกลงมานะครับ เขาถึงจะดึงไฟไอ AC เขาถึงจะดึงไฟบ้านมาไปใช้นะครับนี่ครับตอนนี้แรงดันแผงเริ่มขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ไม่ดึงไฟหลวงมาผสมนะครับ ตอนนี้ไม่ดึงไฟมาผสม เราสามารถปิด ไฟตรงเนี้ย ปิดไฟอันเนี้ย ปิดไฟ ไอการไฟฟ้านี่นะครับเดี๋ยวผมจะ สลับลงมานะครับ นะครับปิดเห็นไหมครับปิดไฟดับ แล้วผมจะสลับเอาไฟจาก inverter หม้อแปลงเทอร์รอยนะครับนะครับก็คือใช้เบรกเกอร์3ทางนะครับนะครับ กระแสเข้าแล้วครับจ่ายโหลดครับ จ่ายโหลดเข้าบอร์ดเห็นไหมครับ inverter ไฮโวลต์ข้อดีของ inverter ไฮโวลต์นะครับจะดีกว่า inverter on grid ก็คือไฟดับยังสามารถ ใช้งานได้นะครับก็คือมันจะใช้งานไฟจากแผงโดยตรงได้ แต่ถ้าแผงผลิตไม่พอกับโหลดที่เราใช้งานนะครับ inverter จะ โวลต์ของ inverter จะต่ำลงนะครับ ถ้า ไฟเข้า inverter น้อยกว่า320โวลต์นะครับนี่ครับ น้อยกว่า320โวลต์ปุ๊บ แรงดันขาออกของ inverter จะตกลงทันทีนะครับเหลือ ตอนนี้ผมตั้งต่ำกว่า196ประมาณนี้นะครับ196โวลต์ ให้ Chino timer ตัด หยุดจ่ายไฟนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายนะครับ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่สำคัญพวก Chino timer นะครับ ตัว capa นะครับใส่ก่อนไฟ DC จะเข้าบอร์ด inverter ไฮโวลต์ครับก็คือตัวนี้จะเป็นไฟตั้งแต่320ถึง420โวลต์เข้า ก็จะเป็น capacitor ขนาด 3,300 ไมโครนะครับ450 โวลต์ ตัวก็คือตัวเก็บประจุนะครับก็คือจะเก็บพลังงานไว้เพื่อรองรับ บอร์ดรับแรงกระชากนะครับสมมติเราใช้โหลดหนักๆแต่ inverter ระบบหม้อแปลงเนี่ยจะไม่ชอบโหลดที่เป็นพวกมอเตอร์ครับหรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับถ้าใช้พวกเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะมีเสียงคางเหมือนกันนะครับ โหลดมอเตอร์ก็จะมีเสียงคาง แต่โหลดที่ใช้กับ inverter หม้อแปลงไฮโวลต์ ไม่ใช่หม้อแปลงนะ inverter ไฮโวลต์เนี่ย ก็คือเป็นระบบ switching ครับ ใช้กับพวกแอร์ inverter เนี่ยได้สบายนะครับ พวกพัดลมเนี่ยผมตั้งให้มันทำงานแบบ ตามอุณหภูมินะครับตัวนี้จะเป็น ตัวตั้งอุณหภูมินะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมกดดูว่าผมตั้งไว้ที่เท่าไหร่34นะครับ 34.5 ถ้าเกิด อุณหภูมิถึง 34.5 เมื่อไหร่นะครับพัดลมก็จะทำงานนะครับ อันนี้ผมใช้2ตัวนะครับ จะตั้งค่าให้เหมาะสมนะครับ34นะครับสามารถตั้งได้เลย เนี่ยครับ 34.5 แล้วก็กดอันนี้ตั้งค่าง่ายนะครับ ก็ หลักๆการทำงานของบอร์ดนี้นะครับ ก็คือ ไฟแผงสมมติไฟแผงมา 400 โวลต์นะครับ DC 400 โวลต์ปุ๊บ มันจะเลือก ตัวบอร์ดเนี่ยจะจ่ายไฟจากไฟแผง 400 โวลต์เนี่ยเข้าไปหา inverter ก่อนเลย ถ้าเกิดไฟแผงโวลต์ลดต่ำลงมาน้อยกว่า 320 โวลต์เมื่อไหร่นะครับ ก็จะดึงไฟของการไฟฟ้าเข้ามาผสมนะครับ ก็คือจะ rectify ออกมาเป็น 310 โวลต์ แต่ไฟที่ rectify ออกมาเนี่ยมันต่ำเกินกว่าที่ inverter รับได้นะครับ ทีนี้เราก็เลยจำเป็นต้องมี MPPT นะครับ ก็คือตรงเนี้ยผมใส่ MPPT ตอนนี้ก็คือ test ที่ตอนที่ไม่มี MPPT ว่าแรงดันของเนี่ยครับ จะให้ดูว่าแรงดันของ ขาออกเนี่ยมันจะไม่คงที่ครับ ถ้าไม่มี MPPT ก็คือตัว boost แรงดันให้คงที่เพื่อจ่ายให้ inverter ครับ ตัว MPPT ที่ใส่ตรงนี้ จะเป็นตัวที่ boost แรงดันสมมติรับแรงดันมา 200 โวลต์200 โวลต์ แต่ก็ยังสามารถ ดึงกระแสให้ขาออกกับคงที่ที่ตามที่เราตั้งไว้ก็คือสมมติเราตั้งไว้ที่ 340 โวลต์ ก็จะเข้าที่นี่ 340 โวลต์ต่อเนื่องตลอด ส่วนเมื่อไหร่ที่มันดึงแล้วมันโวลต์ตรงนี้มันตกน้อยกว่า 320 มันก็จะดึงไฟ จากการไฟฟ้าเข้ามาผสมนะครับ ก็คือเป็นหลักการผสมไฟ แล้วก็จ่ายให้กับ boost MPPT นะครับ แล้วก็จ่ายให้กับ inverter จะทำให้แรงดันตรงนี้คงที่ สมมติผมปรับ แรงดันของ inverter ตัวนี้ให้มันออกมาที่ 300 เอ้ย ออกมาที่230 โวลต์นะ แต่ตอนเนี้ย ผมตั้งไว้ที่ 230 โวลต์ แต่ว่ามันไม่มีตัว boost กระแสก็คือแรงดันที่เข้าบอร์ดมันตกเหลือแค่เนี่ยครับ320 325 เนี่ย มันจะทำให้แรงดันตรงนี้ตกลงมาครับ แต่ถ้าน้อยกว่า 320 เมื่อไหร่นะครับ โวลต์ตรงนี้จะตกลงมาอีกนะครับ 210 200 โวลต์จนถึง 200 โวลต์ จนถึง 190 จนถึง 197 98 โวลต์ที่ลด ถ้าต่ำกว่านั้นปุ๊บ ไอตัว Sino timer นี่จะทำงานนะครับ อันนี้ ก็ ส่วนมากโหลดอันนี้จะเหมาะกับพวก โหลดมอเตอร์นะครับ ใช้กับมอเตอร์ไม่ควรเกิน 2 แรงนะครับ 2 แรง 3 แรงนี้ได้ 2 ถึง 3 แรงได้ แต่ถ้าเป็น 4 แรง 5 แรงเนี่ยไม่ควรนะครับ ถึงจะเป็นหม้อแปลงเทอร์รอยก็ตามนะครับ เพราะว่า มัน โหลดมันค่อนข้างหนัก ตอนนี้ผมปรับใช้เป็นไฟจาก inverter เครื่องนี้เข้าบอร์ดผสมไฟเห็นไหมครับ ไฟจากการไฟจะไม่ถูกดึงลงมาเลย แม้ว่า สมมติแรงดันแผงตรงนี้อ่อนลงมานะครับ ปกติมันจะดึงจากการไฟฟ้าใช่ไหมครับ ผมสลับให้มันมาดึงจาก หม้อแปลง เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะครับ ว่ามันดึงไฟหลวงไหม บ้านยังไม่เสร็จนะครับ ไปทำระบบไฟให้เรียบร้อยก่อน ก็เนี่ยครับ กินแค่2 วัตต์นะครับ ตอนนี้ไฟจาก inverter นะครับ 14-15 แอมป์นะครับ เห็นไหมครับ แรงดันตกนะครับ แรงดันตกเพราะว่าไม่มี boost ไม่ได้ใส่ boost แรงดันจะตก เนี่ยครับ อันเนี้ยผมทำไปลงรถนะครับ ก็คือ ลงรถนี่จะมีปั๊มน้ำ ปั๊มบาดาลนะครับ ปั๊มบาดาล1,100 วัตต์แรงครึ่ง แล้วก็จะมีพวก ลงสีข้าวมอเตอร์5แรง4หรือ5แรงมอเตอร์5แรงนะครับ ก็จะสลับไปใช้ไฟจากการไฟฟ้าโดยตรงเลย ใช้ตัว3ทางเนี่ย ไม่งั้นถ้าใช้จาก inverter เนี่ยพังนะพังแน่นอนครับ นะครับ ไฟจากการไฟฟ้า 240 โวลต์ 2 วัตต์นะครับ 2.02 วัตต์นะครับ มิเตอร์ไม่หมุนนะครับ ไอ้ที่2 วัตต์ก็คือไฟเลี้ยงของไอ้ตัวเนี้ย ตัววัดค่าพลังงานนะครับ โวลต์แอมมิเตอร์นะครับ วัดค่าพลังงาน ครับ ก็ข้างในบ้านก็จะมีโหลดที่ใช้ inverter ไฮโวลต์ก็จะมีแอร์ 9,000 BTU นะครับ 9,000 BTU แล้วก็ ในห้อง ก็จะมีกาน้ำร้อนหม้อหุงข้าว แล้วก็ส่วนพวก เครื่องเสียงกับไอ้พวกเกมอะไรอย่างเงี้ยใช้กับพวก inverter นี้ มีปัญหานะครับ คือเหมือนกรองความถี่ได้ไม่ 100% นะครับ ก็ส่วนมากก็ตัวไอ้ home theater ไอ้ระบบ 7.1 ไอ้ของ Denon นะครับใช้ไม่ได้ เสียงมันสมมติเราต่อออกทีวีเสียงมันจะขาดขาดหายหาย ติดติดกัน ติดดับติดดับนะครับ ก็เลยไม่ใช้ ก็เลยจะใช้จากการไฟฟ้าโดยตรงนะครับ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าจะใช้กับ พวกตู้เย็น แล้วก็ คอมพิวเตอร์นะครับ ตู้เย็นคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ แล้วก็เนี่ยตัวนี้แอร์12,000ครับ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆที่ใช้กับ inverter ไฮโวลต์นะครับ จะเป็นพวกแอร์ inverter นะครับ มันจะ รองรับโหลดได้สบายมากเห็นไหมครับ แผง 3,400 วัตต์นะครับผมจ่ายโหลด 2,400 วัตต์ 2,470 วัตต์เนี่ย นี่ครับ ไม่ดึงไฟฟ้านะครับ ค่าไฟ มิเตอร์ไม่หมุนนะครับ มิเตอร์ไฟฟ้า เพราะว่า นะครับ สมมติแดดหุบแดดร่มมันจะดึงไฟจาก inverter ตัวนี้นะครับไปเพื่อผสมกับไฟ DC 400 โวลต์นะครับ ให้กับ inverter ส่วนนี้ก็ชัดนะเมื่อกี้โวลต์ ตอนที่ ตอนที่เปิดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับโวลต์ตกไปที่50 52แล้วนะตอนนี้ชาร์จกลับขึ้นมาแล้ว โวลต์เห็นไหมครับชาร์จที่ 1,500 วัตต์28 แอมป์นะครับ แบต120 แอมป์เนี่ยผมจะตั้งแอมป์ชาร์จ ไม่ใช่ตั้งมันได้ประมาณสักเต็มที่ได้อยู่35 แอมป์นะครับ ของ แบตสมมติตอนเที่ยงตอนอะไรมันจะได้อยู่ประมาณสัก35 แอมป์35คูณ50ก็จะได้ประมาณสัก เท่าไหร่ดีเดี๋ยวลองไปคูณดูกันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวแดดร่มแดดหุบนะครับแล้วก็ เนี่ยครับถ้าไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ 2.45 กิโลวัตต์ก็คือ 2 หน่วย 2.4 หน่วยต่อชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมงผมต้องใช้ไฟไป2 หน่วย 2.4 หน่วย เฉพาะแค่ inverter 2ตัวนะครับ inverter 2ตัวแล้วก็มีพวกตู้เย็น1ตู้ พวกตู้เย็นถ้ามันทำงานแล้วมันไม่ค่อยกินกระแสเยอะหรอกครับ มันจะ ที่พวก โหลดแอร์เนี่ยถ้าเป็นอากาศร้อนๆมันจะกินเยอะ ก็คือกินไปตัวละ1,000 วัตต์ ต่อเนื่องนะครับตัวละ1,000 วัตต์ ส่วน400 กว่าวัตต์เนี่ยก็จะเป็นโหลดภายในบ้านพวกแสงสว่างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ